กับเลข ธูปนะเดี๋ยวจะจับให้เลยนะจะจับคู่ให้เลยบอกเลยว่าชอบเลขที่จับให้มากเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าที่หางที่ชอบเนี่ยหางเดียวเนี่ยคือชอบหางไหน
อาจะบอกด้วยนะ หางที่ชอบที่สุด
จะบอกว่าเลขที่ชอบที่สุดพิเชษ
เอาอย่างนี้ หางที่อาจารย์เข้กับอาจารย์ชัชซื้อลอตเตอรี่ไว้มากที่สุดโอเคไหมที่ชอบและซื้อลอตเตอรี่ไว้มากที่สุดวันนี้จะโชว์ลอตเตอรี่ด้วยนะคะเมื่อวานกราบขออภัยด้วยนะคะสัญญาณกระตุกกระตักเลยไม่ได้โชว์เลขลอตเตอรี่เลยวันนี้จะโชว์เลขลอตเตอรี่ให้ด้วยนะคะว่าซื้ออะไรมากสุดนะคะนะ
โอเค อ่ะ ชัดเจนสี่
สี่มาสี่มา <laughs> อาจารย์ชัชตัดภาพมาที่หนูได้เลยนะคะนะเราแช่เลขธูปนานไม่ไม่ได้นะที่รักนะคะนะเพจของเราเพิ่งหายถูกบล็อกมาห้าหกวันเดี๋ยวอาจารย์เข้จะขึ้นให้เป็นจังหวะและขออนุญาตพูดด้วยนะคะเพื่อให้มีการเว้นระยะห่างเดี๋ยวระบบ เอ ไอ ถูกตรวจจับแล้วเราจะได้ไม่ไม่คลิปไม่ปลิวกลางอากาศนะคะส่วนใครที่ฟังอาจารย์เข้อาจารย์ชัชอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าพี่จ๋าอยากจะหาเพจจริงเจอตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่เพจจริงหรือเพจปลอมนะคะนะหลายคนหลายท่านเป็นอย่างนั้นบอก ซี เอฟ สินค้าที่ไรหาไม่เจอสักทีนึงทำไม ซี เอฟ ไปแล้วเงียบเงียบเงียบนะคะคืออาจารย์เข้ต้องบอกก่อนว่าเพจอาจารย์เข้เนี่ยเพจจริงเนี่ยจะต้องเป็น เอส ซี เค เก้าเจ็ดสอง นะคะดูตรงนี้ก่อนนะที่รักนะ
คิว อาร์ Code กับไลน์ตรงนี้
คิวอาร์ code เห็น คิว อาร์ code ไหมจ๊ะที่รักตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะคะ ไอ ดี ไอ ดี ของ ไลน์ คือ แอท ซี เค เก้าเจ็ดสอง ตัวสีแดงๆส่วนใครที่จะสแกน คิว อาร์ code สแกนได้หรือแคปหน้าจอไว้ก่อนเข้าไปข้างในนะที่รักนะคะเขาจะมีกดให้ดูลิงก์ไลฟ์สดเข้ามาในลิงก์เพจจริงเลยนะคะเขาน่าคืออาจารย์เข้เพิ่งรู้ว่าสองตัวเมื่อปีห้าสี่ที่เป็นวันครบรอบแต่งงานคือหวยก็ออกห้าสี่ศูนย์แล้วก็สองตัวก็ออกห้าสี่
ใช่
แล้ววันนี้ก็เบิ้ลทั้งห้า สี่แล้วก็ห้า
สี่
สี่อุ้ยอกปันแตกนะ อุ้ย
อ่ะห้าสี่อ่ะ
หนูขนลุกจริงๆอาจารย์
เดี๋ยว
จริงๆหนูยังไม่ได้ดูเลยหนูยังเข้าใจว่าเป็นห้า
ห้า ไม่เดี๋ยว
หนูเข้าใจว่าเป็นห้าสามศูนย์หรือห้าแปดศูนย์เลยนะ
ห้า ห้าสี่นี้เขายังหาซื้อกันได้ไหมเนี่ย
ห้าสี่ก็ซื้อกันได้ไหมที่รัก ฉันเชียร์ฉันเชียร์เด้อ โอ้โห อาจารย์ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ให้หนูมั้งไหมเนี่ยห้าสี่อ่ะ
เดี๋ยวต้องดูค่ะอาจารย์
พี่พี่ชมพู่ขาพิมพ์ชอช้างเลขหนึ่งติดกันนะแล้วก็พิมพ์เท่ากับสองค่ะที่รักนะคะชอช้างเลขหนึ่งแล้วเท่ากับสองนะคะเดี๋ยววันนี้อาจารย์เข้จะแจกไม้มงคลปกติไม้มงคลนี่เราปล่อยอยู่ราคาเท่าไหร่อาจารย์ ปกติอาจารย์เราจะปล่อยอยู่เท่าไหร่ วันนี้คนดูสองหมื่นก็สู้นะเพราะว่าไม้มงคลมีทั้งหมดสามหมื่นสามหมื่นชิ้นได้ไหมอาจารย์
ได้ค่ะ
นะ
เนี่ย
ทำพิธีไว้แล้วนะสามหมื่นชิ้นใช่ไหม
จะอ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะมา
โอ้โหห้าสี่ห้าสี่
เดี๋ยววันนี้อาจารย์เข้จะแจกไม้มงคลนะคะสำหรับใครที่ ซี เอฟ สินค้าอาจารย์เข้ไว้อยู่แล้วอะเนาะ เอาอย่างนี้ไหมเอายังไง สวัสดีที่รัก มาแล้วนะคะ ไหนใครที่ ซี เอฟ สินค้าไปแล้ว อาจารย์หนูดูราคาไม้มงคลให้หนูหน่อยว่าวันนี้หนูแจกมูลค่าเท่าไหร่แล้วคูณสองสองตอนนี้คนอยู่เท่าไหร่ อาจารย์แค่สู้แค่สามหมื่นชิ้นน่ะ
ปกติปกติที่เรา
จะแถมไปให้ในกล่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนนะครับปกติที่เราปล่อยบูชาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สามเก้าเก้า
แล้วเราเคยจัดโปรโมชั่นถูกที่สุดก็คือเก้าสิบเก้าบาท
จัดโปรโมชั่นที่เก้าสิบเก้าบาทต่ำสุด
แต่แต่มันมีจำกัดรุ่นนั้นคือให้แค่รอบเดียว
ให้แค่รอบเดียวใช่ไหม
คือคือต่ำสุดแต่ว่าของ
ต่ำสุดคือโปรโมชั่นเก้าสิบเก้าบาท
ราคาราคาจริงอยู่ที่สามเก้าเก้า
ราคาจริงอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็โปรโมชั่นต่ำสุดคือเก้านะ
กล่องละหนึ่งชิ้นครับ
กล่องละหนึ่งชิ้นอาจารย์แค่เห็นคนอยู่ตกหมื่นสองหมื่นอาจารย์แค่กลัวว่าเดี๋ยวไม่มีแถมเขามีแค่สามหมื่นกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าอาจารย์เข้ได้ปังๆนะอาจารย์เข้จะมาฉลองวันแต่งงานเดี๋ยวจะเอาขนมเอาอะไรมามาในราคาพิเศษได้ไหมอาจารย์
จัดและให้ให้ค่าพิเศษเลย
หนูขอ หนูขอให้จัดให้ราคาพิเศษในในวันพรุ่งนี้เป็นของกินได้ไหมอาจารย์
ได้
อ่าจะตระกูลตระกูลของกินไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาลงน้ำปลาร้านะพรุ่งนี้หมดเลยนะอาจารย์นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถูกหวยจัดไปเลยค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะไม่ว่าอาจารย์เข้ถูกสามตัวสองตัวนะคะนะเข้าสามตัวหรือเข้าสองตัวพรุ่งนี้อาจารย์เข้จะจัดโปรโมชั่น นะในชุดกล่อง
โอ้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 
งามๆให้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มามามา มาแล้วแก้วตา หวยพี่ให้ไว้ยังจำแทมแทม
ทำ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 มาเฉลยกันครับ
มามา
ห้าห้าเจ็ด
อุ้ยใครจำได้ด้วยคุณสีทองบอกว่าแผ่นทองข้างหลังโทรศัพท์อาจารย์เคโลลิงเลขห้าค่ะ
อ๋อห้าห้าเจ็ด ตอนนี้มาสี่สี่แล้วโอ้โห
ที่รักซื้อง่ายไหมงวดเนี้ยสุดจะซื้อง่ายเลยค่ะ
ทำไมสามีจับออกมาได้
พี่บุญหลายระบบไม่ดูดอะไรจ้ะที่รักพิมพ์เข้าไปหาน้องแอดมินด้านหลังข้อข้อความแชทให้หน่อยค่ะบอกว่ารหัสที่พี่อยากได้เนี่ยเป็นแบบเนี้ยยังอยู่ไหมถ้าอยู่ ซี เอฟ ให้หน่อยนะคะบอกหลังน้องข้างหลังหลังข้อความแชทได้เลยนะคะหลังบ้านอาจารย์เคได้เลยนะที่รักนะ
อาจารย์ขา
จ๋า
ถ้ามามนมนโค้งๆนี่เป็นอะไรได้บ้าง
เป็นศูนย์ได้เป็นหกมาเป็นเก้าได้นะคะ
เป็นแปดได้ไหม
แปดก็ได้แต่แปดจะไม่ใหญ่ขนาดนี้สิอาจารย์
อ่า อ่ะโอเคมาลุ้นกัน
เอ๊ะหรือเป็นแปดเข้าทำเป็นพูดดีจำของตัวเองไม่ได้ไงเหอะ
เอาถ้าศูนย์เป็นห้าสี่ศูนย์นะอ่า อ่ะเอาเอามันโค้งๆมันจะเป็นแปดได้ยังไง ยังไงยังไง
ยังไง ยังไงนะ ยังไงนะที่รัก
<laughs> ยังไงยังไง
เอาสิ เอาสิ นะคะพี่ๆค่ะเลขธูปออกหมดแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัชขึ้นเลขไขว้ธูปให้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้น
ทั้งไขว้สามตัวและไขว้สองตัวนะคะเพื่อไปเป็นแนวทางในการซื้อสามตัวเลือกซื้อลอตเตอรี่สามตัวข้างท้ายลอตเตอรี่หรือสองตัวข้างท้ายลอตเตอรี่เป็นแนวทางนะที่รักนะ
อาจารย์คะ บอกเลยใครที่ F ของเราเมื่องวดที่แล้วไปแล้วได้กล่องกล่องสินค้าก่อนได้ซื้อก่อนไม่เสียใจแน่งวดเนี้ย
อ่า
ไม่เสียใจแน่นอน
ไม่เสียใจใครที่ใครที่ ซี เอฟ สินค้าไปเมื่องวดที่แล้วเนี่ยก็จะได้เลขก่อนเนาะจะได้ห้าห้าเจ็ดก่อน
ได้ซื้อไปยังเออบางคนได้คนได้ซื้อไปแล้วดีใจด้วย
อ่าคนที่ซื้อไปแล้วก็ไม่อะไม่เอาไงไม่เอา
เออซื้อก่อนอันไม่ปล่อย
อ้าวไม่เป็นไร
ซื้อก่อนอันไม่ปล่อย
ไม่เป็นไร
<laughs> ซื้อก่อนอันไม่ปล่อย
เราคุยอะไรกันนะเนี่ยอาจารย์
อ้าวชัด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 
ยังไม่ชัดยังไม่ชัด ถ้าตามเน็ตตามทางของหนูนะตามอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์เนี่ยยังไม่ชัดยังไม่ชัดนะ
อ่ามา สี่สี่
สี่สี่อะไรสี่อะไรนะคะ
สี่สี่เก้าครับ
สี่สี่เก้าสุดปังพี่พี่พิมพ์ให้หน่อยจ้ะ นะคะมีห้าสี่ห้าสี่เจ็ดเก้านะคะ
เดี๋ยวจะขึ้น
ห้าเก้าสี่เก้าห้าห้าสี่สี่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นเลขควายให้นะที่รักจะไปไหนเด้อ ที่รักอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัชทำกราฟิกขึ้นเลขไขว้เลขธูปให้นะคะ รอแป๊บเดียว
เดี๋ยวในขณะที่รออาจารย์ช่วยช่วย
นะคะ รอแป๊บเดียว
ช่วยชูเลขอันนี้
อาจารย์อาจารย์ทำเสร็จแล้วบอกหนูนะ
ชูตารางเอ๊ะชูชูยันครับ
อ่ะเดี๋ยวหนูบอกแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวหนูชูยันพระศิวลียันพระศิวลีจริงๆแล้วโทรศัพท์ของอาจารย์เข้ทั้งสองเครื่องเนี่ยจะมีพระศิวลีแล้วก็ ที่รักอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวให้อาจารย์ชัชทำกราฟิกขึ้นเลขไขว้เลขธูปให้นะคะ รอแป๊บเดียว
เดี๋ยวในขณะที่รออาจารย์ช่วยช่วย
นะคะ รอแป๊บเดียว
ช่วยชูเลขอันนี้
อาจารย์อาจารย์ทำเสร็จแล้วบอกหนูนะ
ชูตารางเอ๊ะชูชูยันครับ
อ่ะเดี๋ยวหนูบอกแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวหนูชูยันพระศิวลียันพระศิวลีจริงๆแล้วโทรศัพท์ของอาจารย์เข้ทั้งสองเครื่องเนี่ยจะมีพระศิวลีแล้ว